มาตามสัญญานะครับเดี๋ยวต้องงัดสักหน่อยนะครับต้องงัดสักหน่อย เดี๋ยวขอยืมพรีเซนเตอร์มาก่อนนะครับอ้าวเสียบเลย เสียบท่อนปลายด้วย เดี๋ยวเรามาลอง test นะครับกับคันอิเล็กต้านะครับ Super Unlimited นะครับตัวนี้เป็นด้ามยาง นะจัดโปรให้นะครับราคาเดียวนะครับ990บาทเอายกอีก ยกอีก โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นยกอีก
โอ้ยหมดแรงแล้วเนี่ยเอาใหม่
นะ990บาทนะครับอันนี้ไกด์เบี้ยวไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรายกให้ดูนะครับ ก็ทั้ง2เวทนะครับทั้ง2ความยาวนะครับราคาเดียวกันนะครับ ทั้ง2ความยาวนะครับราคาเดียวกันนะครับ990บาทนะครับตอนแรกว่าจะขาย 1,300 นะ 1,200 กับ 1,300 แต่ว่าเดี๋ยวจัดราคาเดียวกันไปเลยแล้วกันนะครับ990บาทนะครับเวท20 40อ่ะเดี๋ยวของัดอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ้าวยก ยก นี่ครับ นี่ไร้รอยต่อครับก็คือเมืองนอกมันเป็นคันเซิร์ฟครับโอ้ยพอแล้วพอแล้วโอ้โหเนี่ยพอให้ยกเลยเอาใหญ่ นะ990บาทนะครับเลือกความยาวมาเลยนะครับ9ฟุตหรือ10ฟุตเอากี่คันพิมพ์ด่วนนะครับมาแค่40คันนะครับ นะ ใครอยากดูตัวเต็มย้อนกลับไปดู EP ที่แล้วนะครับ นะวิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมครอปรูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับทักมาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับ นะ โอเค งั้นเราลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ